สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสีนำเสนอ เลขคู่เดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ถึงเวลาแล้วเนาะเถ่า
แมน
บ่ออกงวดนี้จะไปออกงวดไหนเนาะค่ะ
ครับ เลขคู่เดียวรอออก
ชี้ขาด
แมนรอออกชี้ขาด
ลอกออกค่ะท่านผู้ชม เลขคู่นี้นี่น้ำเชี่ยเอา สูตรของพ่อนายนี่ค่ะ กระปูอารมณ์ดี
ครับ
ค่ะ ไปประกบเลขของ
แอดปลายฟ้า
แอดปลายฟ้าแอดปลายฟ้านี่เพิ่นเป็นเลขวิ่งบนรางคือกันเด้อค่ะ
แมน ครับ
เอฟซีก็จะได้เห็นข้อมูลเพิ่นนะคะน้ำเชี่ยสิบอกให้ฟังเด้อค่ะ งวดที่ออกห้าแปดเพิ่นได้หาเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดล่าสุด เพิ่นได้ แปดค่ะท่านผู้ชมเลขออกเจ็ดแปดเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ งวดนี้น้ำเชี่ยก็เลยนำเสนอเด้อค่ะเพราะว่าเห็นมาแล้วงวดว่างหัน ก็เลยสิเอาขึ้นเวที
ครับ
ค่ะ เห็นมาแล้วพ่อน้ำเชี่ยเห็นมาแล้วเอามาลงสู่ เอฟ ซี เบิง มันผันเป็นไล่ต่างเนาะเถ่า
ครับ งวดว่างหันนี่เป็นได้ต่างอีหลี
แม่นคือจังอัน อาจารย์คมบ่
ครับ
ค่ะหรือว่า กอยใจจังสิ
ครับ
เอามาใส่น้ำเชี่ย มันก็เข้าอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชม ลบเข้าไป สารพัดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ เอ่อ คลิปนี้น้ำเชี่ยก็เลยสิเอาใส่พอนาย
ครับ
ค่ะเอาใส่พอนายงวดที่ออกห้าแปดเพิ่นชนกันนี่เถ่า
ครับ
ชนกันหางวดว่าหันบ่ชนกัน
ครับ
ประกบคู่กันมาค่ะ ก็คือเจ็ดแปดเนาะ
แม่นคู่เดียวเลย
งวดนี้บ่ชนกันอีก
<laughs> ครับ
ค่ะ
สิเป็นยังไง
ก็เลยเอาใส่กันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอา ขอบคุณแนวทางของ
แอดปลายฟ้า
กับพ่อนายเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อเบิ่งเต่าไปนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเต่าแล่น
แม่น
ตัดหน้ารถน้ำเชี่ยเลขออกไปทะเบียนรถเจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะโอ้ยค่ะอันนี้ก็เต่าใหญ่เนาะค่ะ ใหญ่คักเนาะเฒ่า
แม่น เตาใหญ่
โอ้เพิ่นจะเลี้ยงหลายปีคักอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชม
แอดปลายฟ้าบ่น้ำเชีย
เลข แมนแอดปลายฟ้าขอบคุณแนวทางแอดเดอร์ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลมาให้เนาะ
ครับ
ค่ะงวดว่าหันน้ำเชี่ยก็เห็นน้ำเพิ่นนะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้วิ่งเข้ามาสามงวดแล้วที่น้ำเชี่ยเห็นค่ะ เพิ่นเป็นเลขวิ่งบนรางตัวเดียวคือพอนาย ค่ะตัวเดียวคือพอนายค่ะท่านผู้ชมปูอารมณ์ดีกับแม่นเด้
แม่น
อาจจะเป็นสูตรเดียวกันค่ะท่านผู้ชม
อาจจะเป็นสูตรเดียวกันเด้อครับผม
อืม สูตรนี้ถือว่าเดินดีค่ะ เพราะว่าเขามาสามงวดแล้ว ของพ่อนายให้หนึ่งก็ออกสามหนึ่งไปลางดินี่
ครับ
เลขบนลาง อ่าให้แปดโอ้ย ขอโทษค่ะ ให้ห้า ก็
ห้าแปด
เข้าห้าแปดไปลาง ล่าสุด
ให้เจ็ด
ให้เจ็ด
ไปบนไปล่างเลย
อันนี้ไปบนไปลาง
ครับ
นี่ค่ะ พอนาย พอดี แอดปลายฟ้าเพิ่นให้วิ่งเลขวิ่งบนลางคือกันงวดว่าหันแอดปลายฟ้าเพิ่นได้แปดแม่เฒ่า
โอ้
เพิ่นได้แปด
ไอ้ได้แปดพอนายได้เจ็ด
อืม พอนายได้เจ็ดค่ะท่านผู้ชมส่วนกันขึ้นบน
เจ็ดแปด
ค่ะ งวดพุ่นแอดปลายฟ้าเพิ่นได้หาชนกันกับพอนายดิบัด
โอ้ชนกัน
อืม ชนกันกับพอนาย
แตงวดนี้บ่ชน
ค่ะ
ประกบคู่ให้พี่น้องเบิ่งเลย
ค่ะ งวดนี้แอดปลายฟ้าพันได้เก้าถึงเวลาหาเก้าสิมาแล้วบ่ เลขตัวใหม่ของของปีนี้เด้คันคันหาเก้าเก้าหามา
อืม ครับ
ค่ะ
เลขล่อออก
เลขล่อออกห้าเก้าเก้าห้าแปดห้าห้าแปดสองแปดแปดสองเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยเอามาประกบใส่พอนายเพราะว่าเลขบ่ชนกันหาเก้าเก้าหาค่ะท่านผู้ชมสวยบ่ค่ะ แต่ว่า ก็ก็ต้องทา เอ่อ พ่อชลบุรีอีกเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อชลบุรี นี่นี่ตรงนี้นี่เห็นบ่เลขติดบนเพิ่นเฒ่า
อืม
เข้าอีกเห็นบ่
เลขติดบน
พอดึงมาผิดตัวเด้นั่นน่ะ
ตอนนั้นน้ำเชี่ยนเอาไปประกบกับ แอดปี้บ่น้ำเชี่ย
แอดวีแม่ค่ะ
ก้อนนั้นนั่นก็เข้าดี
แอดวี เพิ่นผาดแต้มเดียวค่ะ ตามคือเก่า
แม่น
เข้ามาเป็นสิบงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะตามคือเก่าเซียนเก่าเฮานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตามเซียนเก่าเฮานี่ล่ะค่ะ ก็สิมีใหม่แทรกเข้ามานิดๆเนาะ
ครับ
ค่ะ บางเทียเซียนเก่าเพิ่นก็ขอเบรกเด้อค่ะท่านผู้ชม บางเทียเซียนเก่าเพิ่นหลุด สามสี่ งวดน้ำเชียก็ต้องเบรกให้เพิ่นเบรกก่อน เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็รู้อยู่แล้วเนาะ
แม่นขอปรับปรุงสูตร
อืม ก็คือ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมว่า เอ่อ ถ้าหลุด สามสี่ งวดแล้วเบรกซะก่อนนะ
แม่น
นี่เห็นบ่ ว่าหันนี่เพิ่นได้
เพราะหันเพิ่นได้แปด
แปด เอามาเทียบใส่อีพอก็ได้ที่เท่านี้เห็นบ่
ทางล่างเนาะ
งวดนี้พอต้องแตกสามตัวเท่า
จากสองมาเป็นสาม
แม่น
เอา
เพราะว่ามันมันสิเป็นสถิติจังซั่นเนาะค่ะท่านผู้ชมจีน้ำเชี่ยโซ่ประจำ
ครับ
ตอนนี้มีแต่อีพอเอามาขายก่อนก็พอได้
<laughs> บอกว่าหายกันจัดสามตัวได้ครับพี่น้องพอส้นหนึ่งประมา
เก่ามาเสียเอาหมดค่ะท่านผู้ชมนี่
แมน
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เก้าเจ็ดแปดเพราะอันเป็นเลขฝันเพิ่นเพิ่นบ่ตัดค่ะท่านผู้ชม
ครับ ซื้อลอตเตอรี่เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปดตรงๆเลย
คือว่าตั้งใจจะไปซื้อเจ็ดแปดแล้วครับพี่น้องพอมาตรวจลอตเตอรี่เอ้าเลขหลักร้อยก็เป็นเก้าตัวนี้ไปเบิ่งตัวหน้าบ่แม่น
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
ดีใจนำเอฟ ซี เนาะเฒ่า
ครับ
ที่เพิ่นถือนี่ นี่ เพิ่นเอาไหม
น้ำเชี่ยกัน ย้ำแล้วย้ำอีกครับผม จนว่าเฮ็ดเป็นอันกระดาษแผ่นนี้ขึ้นมาให้เบิ่งหมดละ
อืมวันหวยออกเด้อค่ะอันนี้โล่งจริงเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
รอเบิ่ง
เอา รอเบิ่งอีพออีกก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะรอเบิ่งชุดนี้ของพอนายพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะงวดว่าหันที่น้ำเชี่ยเห็นเลขเขางวดนี้น้ำเชี่ยจะนำมาลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเชี่ยเห็นสถิติของเข้าเจ้ามาแล้วค่ะก็คือจังแอดปลายฟ้างวดว่าหันก็เห็นน้ำเพิ่นก็คือแปดเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้เพิ่นให้วิ่งมาตัวเดียวน้ำเชี่ยก็แลนหา ตัวประกบให้ เอฟซี
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะเอาเด็ก หลอกลงให้ค่ะถ้าว่าคันเฮาลงลงเลขหลอกอีพอว่าหันเจ็ดก็บ่ได้คือเก่าเฒ่าเลขหลอกเพิ่นบ่มีเบิด
อืม
ค่ะ เจ็ด
เจ็ดแปดมีบ่
อืมต้องไปเบิ่งก่อน
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีแต่หลอกล่างนี่ล่ะ
โอ้แม่นแม่น
ค่ะ ล็อกล่าง เอาค่ะท่านผู้ชม สั่งครีมได้เด้อค่ะว่าถือเลขกะ
แม่นสวยได้
สวยได้
ครับ
<laughs> ค่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่เถาว่าน้ำเชี่ยเอ้ยอันเงินซื้อเลขอ่ะมีหลายแต่ว่าเงินซื้อครีมบ่มีเพิ่นว่าจังซี่ <laughs> นอกจากรอถือเลขก่อนเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
ค่ะเป็นจังซั่นล่ะเนี่ยค่ะ เอา นี่นะคะท่านผู้ชม แนวทางโอ้มื้อนี้มีแต่แนวทางที่ว่า หน่อยคู่ที่เฒ่า
แม่น จัดเต็มๆเลยครับผม
นี่ เอาพอนายมาประกบหมดพอนายอย่าหลุดเด้อค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคลิปแรกเนาะ
ครับ
นี่คลิปสองคลิปสามค่ะท่านผู้ชมเม็ดเดียวค่ะ คันพอนายหลุดนี่ก็
ก็ไปยกแผงนี่นะ
ไปยกแผงเลยค่ะสามคลิปนี่
ครับ
ค่ะ ถ้าพอนายบ่หลุดนี่ถูกหมดเลย
ถูกยกแผง
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเลขรอออกของปีหกแปด
ครับ
สิออกบ่ อ่ามี หาเก้านี่แหละเนาะ
แม่นหาเก้าตัวหนึ่งล่ะ
กับแปดอ่าแปดเก้า
แปดเก้า
แปดสอง
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเลขล่อออกเนาะ
แม่น
ค่ะ สิออกบ่เนาะปีนี้ สิเป็นจังไดเนาะค่ะ
แม่นนี่จะมางวดนี้ครับผม
ถ้าเลขดับ ทีมงานน้ำเชียกับเก่ามาเชียก่อนเด้อค่ะ โดยเฉพาะปูศรีสะเกษเอาอยู่งวดว่าหันนี่
ครับ แม่น
ค่ะปูดับหา สูตรที่ว่า ดับอยู่มาตลอดเพิ่นพลาดแค่งวด
ห้าแปดแปดห้า
อืมงวดงวดถัดไปเนาะ
ครับผม
ค่ะว่าหันนี่คือหาหาบ่มีเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเบิ่งปูงวดนี้สิเป็นตัวใดค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยมีเลข ดับบนไหมเถา
อืม
แม่ เอฟ ซี ก็ถือว่า ขายใหญ่อยู่เด้
ครับ
ค่ะเพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยเบิ่งว่าหันน้ำเชี่ยก็เลยไป ไปเบิ่งเพิ่นอยู่ในไลน์ค่ะ ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์ ดับบน
ทุกหลัก
ทุกหลักค่ะ เห็นกับตาเลยค่ะ เห็นกับตาคือหาโตเลย
ครับบ่แม่นตัวเดียวนะครับผมห้าตัวเบอร์
ห้าโต
เหลือห้าตัว
เพิ่นว่าเพิ่นต้องหาแบบนี้ตลอดแม่เฒ่า
อืม
แต่ว่าน้ำเชี่ยสิบ่บอกเด้อค่ะว่าเพิ่น เป็นไผจังใดเด้อค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นต้องหาแบบนี้ตลอดค่ะแต่ว่าลางนี่เพิ่นบ่ค่อยมั่นใจค่ะเพิ่นพลาดเรื่อย
ครับ
ค่ะ บนนี่จะเหลืออยู่ห้าโตค่ะถ้าน้ำเชี่ยมานำเสนอสิเป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม ค่ะดับห้าตัวทุกหลักค่ะ งวดว่างหันนี่เห็นคักๆเลยค่ะท่านผู้ชมเอา คลิปนี้น้ำเชี่ยไปเบิ่งงวดว่างหันมาก่อน งวดต่อมาน้ำเชี่ยจะมาบอกให้ เอฟ ซี ฟังแบบนี้
ครับ
ค่ะเข้าแน่บ่เข้าแน่ แล้วก็มีสถิติให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อม
ครับ
ค่ะมันมันแม่นจริงค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่แม่นว่าสิมาเว้าเอามันเว้าไปบ่ถูกดอกค่ะถ้าบ่มีข้อมูลเนาะ
แม่น
ค่ะมันสิค่าแบบอื้ออาอาไปล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้เห็นแล้วค่ะ ดับตรงหาโต แต่ว่า เพิ่นว่านี่นะข่อยสนใจตรงที่เพิ่นว่า ต้องหาให้ได้
ครับ
ให้ดับห้าตัว
แม่น ที่เหลือก็จะเป็นเลขเกิด
ห้าตัวหนึ่งเลขเกิดมันเอาบนอย่างเดียวเถอะ เอาบ่ค่ะท่านผู้ชม ขันเอาน้ำเชี่ยจะลงให้ค่ะ
ครับ
อันเขาคือบ่เขาก็จะค่อยมา วิเคราะห์กันอีกทีนึงเนาะ
แม่น
ค่ะอันนี้คือน้ำเชี่ยเห็นมาแล้วเอาแนวทางคลิปนี้ก็เป็นของ
แอดปลายฟ้าครับผม
ค่ะกับพ่อนายเนาะ
ครับ
ค่ะคู่เดียวค่ะอันนี้ก็ แม่นจริงค่ะ
แม่น
โอ้ยพ่อขึ้นเวทีจักสิเป็นยังไงค่ะก็อยากให้เขาคือเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งภาพบรรยากาศ ป่าไปนำเนาะ
แม่นครับ
ค่ะสวยงามค่ะท่านผู้ชมผ่อนคลายไปนำค่ะหลังจากเครียดเมื่อวานผู้ได้เฮก็เฮเนาะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะ
ครับ
อยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทักไลน์มาหาน้ำเชียได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะสบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชมใสออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะนี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถือค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถูกได้ครับผม เพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
ครับ แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็ สี่หลอดห้าหลอดครับผม
นี่ค่ะสี่หลอดห้าหลอดเพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะอันนี้มันหมดไวค่ะเพิ่นก็สั่งเทละห้าหลอดหกหลอดเอาค่ะท่านผู้ชมต่อมาน้ำเชี่ยก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะแป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ยิ่งเหี่ยวออกจังซี่ เอ่อเอาเอาแป้งตลับเอ่อ ซับๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชมก็เฮ็ดให้หน้าเฮาใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบบ่เป็นเคอะคะครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไป ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผมครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ